สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับ Sound Extreme Channel กันอีกครั้งสำหรับในวันนี้ จะขอพาท่านผู้ชมไปวิเคราะห์เจาะลึกเทคโนโลยีภายในของ Amplify ZAPCO ST-4X SQ III สำหรับรุ่นนี้เป็น Amplify ในอนุกรม Studio X Series ที่ออกแบบขึ้นมาเพื่อการใช้งานในระบบเสียงที่มุ่งเน้นความเป็นดนตรี และการถ่ายทอดรายละเอียดคุณภาพเสียงระดับ SQ หรือ Sound Quality สำหรับ ST4X SQ III นั้นเป็น Generation หรือการพัฒนาในยุคที่ 3 ของ ZAPCO ซึ่งในปัจจุบันนั้น Amplify รุ่นนี้ก็ถือว่าเพิ่งจะมีการแนะนำตัวในช่วงต้นปี 2565 เร็วๆนี้เองนะครับสำหรับ Amplify เครื่องนี้ที่นำมาถ่ายคลิปแล้วก็วิเคราะห์วิจารณ์ให้ท่านผู้ชมได้รับทราบรับฟังนั้น ได้รับความอนุเคราะห์จากบริษัท Apex Automotive Thailand จำกัดที่เอื้อเฟื้อ Amplify ZAPCO ST-4X SQ III นั้นมาให้เราทำการผ่าพิสูจน์และวิเคราะห์เจาะลึกเรื่องของเทคโนโลยีภายใน ถ้าดูจากรูปลักษณ์ของวงจรภายในและโครงสร้างต่างๆ ต้องบอกว่า ZAPCO เองนั้นมีความพิถีพิถันในการออกแบบ Amplify รุ่นนี้มาค่อนข้างเป็นอย่างดี เพื่อเน้นเรื่องของการถ่ายทอดรายละเอียดคุณภาพเสียงแล้วก็ประสิทธิภาพการทำงานนะฮะสิ่งที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นั้นต้องบอกว่าแผ่นวงจรพิมพ์ของ Amplify รุ่นนี้จะมีสีสันที่ต่างไปจาก ST4X DSP 3 ซึ่งเป็นรุ่นที่มีวงจร DSP ภายในตัว เนื่องจากตัวเนี้ยจะเป็น Amplify 4 Channel Class AB Full Range ที่ไม่มีวงจร DSP อยู่ในภาคต้น เพราะนั้นนี่คือเพียวๆเลยในเรื่องของการรับสัญญาณจาก Preamp หรือ Processor ยิงตรงเข้าทาง Input แล้วก็ทำการขยายสัญญาณ แผ่นปริ้นหรือแผ่นวงจรพิมพ์ที่ใช้เป็นแผ่นวงจรพิมพ์แบบ Glass Epoxy แบบ 2 หน้า และแต่ละด้านนั้นก็เป็นลายวงจรแบบ Dual Layer การเชื่อมต่อระหว่างผิวทองแดงทางด้านบนและด้านล่างนั้นเป็นแบบ Plate to Hole ข้อสังเกตจุดแรกเลยนะท่านผู้ชมก็คือนี่ วงจรแหล่งจ่ายไฟ switching ของ Amplify เป็น Amplify 4 Channel แต่ท่านผู้ชมสังเกตว่า พื้นที่การจัดวางวงจรแหล่งจ่ายไฟนั้น กินพื้นที่ของแผ่นวงจรพิมพ์หรือแผ่นปริ้นเนี่ยเกือบครึ่งหนึ่งของตัวเครื่อง นั่นคือความพิถีพิถันสิ่งหนึ่งที่ ZAPCO พิถีพิถันคือวงจรแหล่งจ่ายไฟต้องมีความสามารถในการ ถ่ายทอดพลังงานไฟฟ้าทั้งเรื่องแรงดันและกระแสได้อย่างต่อเนื่อง แล้วก็ลักษณะของการออกแบบจัดวางอุปกรณ์ จะเป็นลักษณะไฮบริด ไฮบริดนั่นคือลูกผสมหมายถึงว่าในส่วนของวงจรที่ไม่จำเป็นต้องให้กระแสผ่านมากนัก ก็จะใช้อุปกรณ์ที่เราเรียกว่า SMD Surface Mount Device และในจุดที่กระแสต้องไหลผ่านหรือต้องทำการขยายสัญญาณต่างๆ ให้มีความแรงของสัญญาณสูงขึ้น ก็จะใช้อุปกรณ์ที่เราเรียกว่า discrete component หรือแบ่งออกเป็นอุปกรณ์แยกชิ้นที่มีขนาดค่อนข้าง ใหญ่โตมโหฬาร นะฮะเอาเป็นว่าวงจรแหล่งจ่ายไฟ switching นั้นจะมีขดลวดวงแหวนขนาดใหญ่ และทางด้านขาเข้าก็จะมีตัวเก็บประจุกรองแรงดันสังเกตอีกจุดหนึ่งสิ่งที่ ZAPCO พิถีพิถันคือ ตัวเก็บประจุ electrolytic ทุกจุดในตัว Amplify รุ่นนี้จะใช้ตัวเก็บประจุที่เราเรียกว่า low ESR มีค่าความต้านทาน เชิงซ้อนภายในของตัวเก็บประจุเนี่ยค่อนข้างต่ำมากทำให้การอัดฉีดการประจุและคายประจุเนี่ยทำได้ฉับไว เคยคุยไปหลายครั้งว่าเมื่อนำเข้ามาใช้ในวงจรเวลาที่ต้องการรีดพลังงานไฟฟ้าผ่านตัวเก็บประจุพวกนี้ก็จะทำงานได้ไว ส่วนวงจรกำเนิดสัญญาณ switching นั้นเป็นชิปจาก Texas Instruments หรือ TI นะครับเป็นรูปทรงแบบ SMD เป็น TL494 ทางด้านขาออกเนี่ยใช้ตัวเก็บประจุ ค่าความจุสูงถึง 4,700 ไมโครฟาราด2ตัวกรองแรงดันให้มีความราบเรียบและ ยิงเข้ามาเลี้ยงวงจร Input วงจรภาคขยายสำหรับวงจรภาคขยายเนี่ยเป็นวงจร ทรานซิสเตอร์ Bipolar Multi-Stage นะครับในภาคต้นอันนี้คือ 1 Channel ในภาคต้นก็จะมีทรานซิสเตอร์ ที่เป็น Pre ภาค Preamp แล้วก็ภาค Drive จากนั้นจึงส่งผ่านออกไปที่ภาค Final Stage ที่คุยกับทางมิสเตอร์เอนโซคนออกแบบวงจร หรือหัวหน้าทีมรวมทั้งเป็นผู้ก่อตั้ง ZAPCO ก็บอกว่าสาเหตุที่เขาเลือกใช้แอมป์ที่เป็นทรานซิสเตอร์เนี่ยเพราะว่าเรื่องของคุณภาพเสียงการถ่ายทอดเสียงที่น่าฟัง นะครับเป็นเรื่องของ Sound Quality ล้วนๆ ส่วน MOSFET เนี่ยเขามองว่าถ้าเอามาใช้ Amplify จะได้ในเรื่องแง่ของความทนทาน แต่ว่า Sound Quality หรือ Sonic Quality นั้นจะสู้ทรานซิสเตอร์ไบโพล่าไม่ได้นะฮะ พวก FET เนี่ยอยู่ตรงนี้แล้วก็ถ้าเป็นวงจรที่ควบคุมการทำงานของพัดลม ตรงนี้จะมีสายไฟที่ต่อลงไปนะครับสำหรับพัดลมของ Amplify รุ่นนี้ก็จะทำงานที่อุณหภูมิประมาณ 55 องศาเซลเซียส โดยมีตัว Thermo Sensor เป็นตัวเซนเซอร์ แล้วก็คอยสั่งการทำงานของพัดลม ส่วนวงจร Input แบ่งออกเป็น 2 ส่วน คือบอร์ดแยกกับบอร์ดหลักใช้ชิป IC Op Amp เป็น Dual Low Noise Op Amp NE 5532 ของ TI Texas Instrument เพราะนั้นเนี่ยในแต่ละจุดเมื่อประมวลการทำงานเข้าด้วยกัน ต้องบอกว่าเป็นความลงตัวแล้วก็เป็นความพิถีพิถันในการคัดสรรวัสดุอุปกรณ์ที่มีคุณภาพ เพราะนั้นในเรื่องการถ่ายทอดทั้งในแง่ของพลังขับเคลื่อนแล้วก็ความเป็นดนตรีเนี่ย นะครับ ST4X SQ3 นี่ ตอบโจทย์นะฮะถามว่าเอาไปใช้งานยังไง ก็สำหรับระบบเสียงที่ในเรื่องของ SQ ถ้าอาจจะมี processor อยู่ในภาคต้นถอดมาขยายผ่านตัวนี้ หรือ ใช้งานแบบ combination ผสมผสานก็คือถ้าในระบบของท่านมี MDSP เช่น ST4X DSP3 1 ตัวนะฮะซึ่ง processor ในตัวของ amp เนี่ยเขาถอดได้ถึง 8 Channel ก็ใช้ในตัว 4 Channel เสร็จแล้วก็มาใช้ที่นี่อีก 4 Channel ก็สามารถทำได้ และนี่ก็คือจุดเด่นของเทคโนโลยีภายใน